สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีวันนี้มาพูดคุยกันหน่อยหนึ่ง ก็มาสรุปผลงานในการทำงาน นะครับ ผมก็มีผลงานในการทำงานของผมเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะมีผลงานอย่างเดียวครับ เพราะอะไรครับเพราะผมเองนี่ครับผมทำคลิปมานี่ครับผมจับต้นชนปลายจับเรื่องนั้นเรื่องนี้มามันจะมีผลต่อสังคมหรือเปล่าครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ผมมีโอกาสไปที่ขนส่ง <coughs> เรื่องที่ผมพูดไว้ระหว่างขนส่งกับกรมตำรวจ ก็เป็นผล นะครับพอ ผมเข้าไปเอาทะเบียนรถ นะครับซึ่งผมเองอ่ะโดนระงับ นะครับออกใบสำรองให้หนึ่งเดือน ผมเห็นข่าวข่าวต่างๆแล้วผมก็เข้าไปที่ขนส่ง และปรากฏว่าขนส่งก็ทำให้แล้วเรียบร้อย นะครับ คำที่ขนส่งทักผมเป็นคำแรก นะครับ ก็หนู เห็นพี่ในคลิปอยู่ ว่าอย่างนั้นเรื่องนี้ นะครับ เห็นตัวจริงแล้วว่าอย่างนั้นครับนั่นหมายความว่า ผมสื่อสารเนี่ยไปถึงขนส่ง หรือแม้กระทั่งทีมงาน เขาบอกว่าในการพูดคุยกันในห้องประชุมในการที่จะปลดล็อกมีคำสั่งนี้ครับเขาก็เอาเรื่องร้องเรียนแบบนี้ครับเอาสื่อแบบนี้เอาไปให้ทีมงานเอาไปให้พนักงานดูนะเอาหน่วยงานดูว่ามันมีคนร้องแบบนี้นะมันมีการฟ้องแบบนี้นะและเข้ามาประกอบการครับเขาถึงมายกเลิกในการระงับนะ การที่จะบอกว่าต้องไปเสียใบสั่งก่อนค่อยมา เสียภาษีได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วครับหลายท่านที่ติดตามนะผมก็ดีอกดีใจนะครับสิ่งที่ผมพูดออกไปนะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับถือรวมถึงผมด้วยนะครับ ผมมองนะว่าสิ่งละอันพันน้อยที่ผมมาทำนี่ครับผมดีใจนะนะฮะเป็นปากเป็นเสียงแทน เอฟ ซี นะครับว่าความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงหนุ่มศิลภูมิก็ยินดีที่จะสานต่อที่จะเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันครับ เอาละครับ เรามาคุยเรื่องการที่ <coughs> เขาบอกว่าสองสองมาตรฐาน เออ แต่ก่อนนี่ครับ ศาลไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นศาล อะไรก็แล้วแต่ครับ เราก็พยายามพูดบ่อยๆว่าเป็นเป็นสองมาตรฐานสองมาตรฐาน นะครับไม่มีความมาตรฐานนะครับ แต่ก่อนนี้ครับคนเสื้อแดงโดนนะครับกลุ่มคนเสื้อแดงคนที่ออกไปประท้วงคนที่ออกไปเดินบนท้องถนนโดนครับ ตัดสินไม่มีบวกเลยต้องบอกว่าไม่มีบวกเลย นะครับ ทำให้ระเหตุระเหี่ยใจครับถึงกับพูดออกมาบอกว่าแม้แต่ผายลมก็ยังผิด นะครับ นี่คือคำพูดนะ หลังจากการที่ปรับปรุงนะครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานะครับ ก็ฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้บ้างและฝั่งที่ได้ประโยชน์แต่ก่อนนะครับ ท่านจำไม่ได้ว่าท่านจำได้ไหมว่า นะ ศาลฟ้องสนธิลิ้มทองกุล กับพวกไปยึดสนามบินปรับห้าร้อยเป็นคำพูดคำจาอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่เรียกร้องอยู่ตอนนี้ครับ นะครับที่ออกมาพูดอยู่ทุกวันนี้ บอกว่านี่มันเป็นธรรมแล้วเหรอครับมันนี่มันยุติธรรมแล้วเหรอมันสองมาตรฐานนี่นะครับ นี่คำพูดนะฮะนี่คือคำพูด พอถึงเวลานี้ครับนั่นก็เท่าบอกว่าต่อตั้งแต่ก่อนเนี่ยมันมันไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยต้องบอกงั้นนะไม่ว่าจะเป็นนะ หน่วยงานต่างๆที่มีการพิจารณากันเกิดขึ้น นะครับ ในความเข้าใจนะครับว่าเราไม่เคยได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยครับ นะ พอกลับมานะครับ หลังจาก พวกนั้นก็ดีอกดีใจนะ เออยกยอปอปั้นหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระต่างๆครับที่มาลงโทษ ฝั่งที่ไม่เห็นด้วย ฝั่งที่ต่อสู้ครับดีอกดีใจครับ นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นครับ ฟ้าเปลี่ยนสี นะครับ บ้านเมืองกลับจะเข้ามาสู่ภาวะปกติครับ มีการตัดสินหลายคดีมีการ นะแก้ไข เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปได้บ้านเมืองมันไปได้ครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ฝั่งที่เคยได้ประโยชน์ครับ ออกมาโวยวายบอกว่าเออนี่ นะครับ หน่วยงานยุติธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าศาลสถิตยุติธรรมไม่เป็นกลางซะแล้ว นะ กรมราชทัณฑ์ไม่เป็นกลางนะโรงพยาบาลไม่เป็นกลางซะแล้วครับ เอา นั่นหมายความว่าเขาเสียประโยชน์ไงเขาเสียประโยชน์เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ แต่คนที่โดนกระทำมาตลอดเนี่ยครับ เหมือนน้ำฝนครับมาชโลมใจครับ น้ำฝนมาชโลมใจครับมาลดต้นกล้ามาลดพันธุ์พืชต่างๆให้มันงอกงามขึ้นครับให้บอกว่าเออประเทศไทยเนี่ยยังมีความยุติธรรม ประเทศไทยยังมีความศักดิ์สิทธิ์ ประเทศไทยยังเชื่อถือได้ในองค์กรอิสระต่างๆนี่ครับ เนี่ยมันกลับกันครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ นะ อย่างผู้ประธาน แบงค์ชาตินี่ครับประธานบอร์ดแบงค์ชาตินี่ครับ นี่ฮะ หลายรายการหลายคนก็พูดมาครับ ผมสงสารครับ คนที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยอย่างท่านกิติรัตน์นี่ครับพี่โต้งนี่ครับ ผมรู้จักนะครับผมเคยถ่ายรูปกับท่านสมัยที่ผมเดินทางไปที่บ้านของสสไพโรจน์ อิสระเสรีพงศ์ครับ ได้พูดคุยกับท่าน ท่านเป็นคนนิสัยดีมากครับ เป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวครับไปง่ายๆมาง่ายๆครับท่านกิติรัตน์ณระนองครับ นะไม่ว่าจะเป็นวงการนะครับท่านอยู่วงการกีฬานะครับซึ่งเป็นใจต้องบอกว่าถ้าคนอยู่นะครับใจไม่กว้างจริงครับยอมรับอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยครับอยู่ไม่ได้หรอก วงการกีฬาเนี่ยครับ นะฮะ บิ๊กแป๊ะ นะฮะ อดีต ปลัดกทมนะครับดังๆนะครับ นะฮะ ยังเชื่อถือเลย นั่นหมายความว่าสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยครับท่านไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยครับพรรคก็นะครับเห็นความสำคัญของท่านท่านก็แต่งตั้งท่านให้เป็นโน่นเป็นนี่ครับ เนี่ย พี่โต้งเองครับเป็นคนนิสัยดีครับพูดน้อย ไม่ถือตัว นะครับตามที่ผมรู้ครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นสองมาตรฐานยังไงครับ นะ สองมาตรฐานสิครับ เศรษฐพุทธเองก็เป็นที่ปรึกษา ประยุทธ์จันทร์โอชามาก่อนครับเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมาก่อน นะครับ เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติได้ครับ แต่กิติรัตน์ ณ ระนองครับเป็นประธานที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีสมัย นายกเศรษฐา เป็นประธานบอร์ดแบงค์ชาติไม่ได้ครับ อะไรมันเกิดขึ้นล่ะครับ นะฮะ เข้าไปอยู่ตรงนั้นกับ ตำแหน่งนั้นกับ ตำแหน่งเดียวกัน เขาบอกว่า นะครับ เอาไปเพื่อเป็นทีมพิมพ์นามบัตรก็ได้ครับคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเอาไปแค่ไปพิมพ์นามบัตรเท่านั้นเองครับเออ มันอะไรกันนะครับ อย่างนี้มันยังมีมาตรฐานอยู่เลยครับ ผมไม่ใช่ว่าเออตัวเองไม่ได้ฝั่งตัวเองไม่ได้ นะครับ ก็คือมันมันคือบริบทเดียวกันนะครับ ต้องบอกบริบทเดียวกันครับ อยู่ที่องค์กรที่คัดเลือกมันจะ คิดแบบไหนครับมีอคติหรือเปล่าจะเอาใครเท่านั้นเองครับ นะ ท่านบอกว่าท่านไม่ติดใจครับ เออ คณะกรรมการว่ายังไงก็ว่ากัน นะครับนี่คือคนง่ายที่สุดแล้วครับ อย่างพี่โต้งนี่ครับ นะฮะ เป็นคนง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็กฤษฎีกาเองนี่ครับมีความเห็นว่าเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นะ และเบอร์ที่สองครับยังไงเสียครับมันก็ต้องคัดเลือกใหม่ถ้าออกในรูปแบบนี้ครับอย่างนายกุลิศเองครับ เป็นเบอร์สองก็เป็นนายเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาเช่นเดียวกันครับอ้าว คุณเอาตรรกะคุณเอาหลักการอะไรล่ะครับมัน ไม่ใช่เอาพวกมากลากไปครับอีกฝั่งหนึ่งครับมาอย่างไงก็ได้ครับ เป็นเทวดาหมดครับดีหมด เป็นผู้ซื่อสัตย์เป็นผู้ที่แหมรักบ้านเมืองเหลือเกินครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับ ชื่อเดียวกัน มันอะไรกันล่ะครับ ผมไม่เห็นว่าไอ้พวกที่เรียกร้องความยุติธรรม เรียกร้องในหลักการและความถูกต้องครับ ไม่เห็นเรียกร้องให้คุณโต้งมั้งล่ะ มีแต่บอกว่ารัฐบาลกล้าตั้งหรือเปล่า รัฐบาลกล้าเอามาหรือเปล่าครับ นี่ฮะ ประโยชน์ของประเทศมันถึงเสียหายนะครับ ช่วงระยะเวลาจะพัฒนาประเทศมันถึงเสียหายไงครับ เห็นใจครับ คือเราเคยคุกคีเราเคยรู้จัก คนแบบนี้ถ้าเข้าไปบริหารบ้านเมืองแล้วนะน่าจะดีครับ คนอย่างนี้เข้าไปบริหารระบบการเงินแล้วน่าจะดีครับ พี่โต้งเองครับ เป็นผู้จัดการ ทีมฟุตบอล ทำฟุตบอล ทำหลายเรื่องครับมีกิจการหลายเรื่องหลายอย่างครับ นะฮะ แกใจกว้าง แกเป็นผู้ให้ครับ และเป็นต้องบอกว่ามันสมองทีเดียวครับ ผมอยากได้คนแบบนี้ครับ เห็นไหม นะฮะ คุณหมาแก่เองก็ออกมาพูดครับ นะฮะ บอกเสียดายคนแบบนี้ครับ มันเป็นสองมาตรฐานได้ยังไง ผมออกมาพูดวันนี้ครับเพราะอะไรครับ เพราะเราพี่น้องประชาชนจะเสียประโยชน์ครับ เห็นไหม จะเอาคนไปบริหารที่มีฝีมือครับ ทุกคนเชื่อถือ ในเรื่องการเงิน เรื่องฐานะเรื่องความเป็นมาเรื่องความขาวสะอาดครับของคุณโต้งกิติรัตน์ณระนอง แต่ไม่ได้ครับ บริบทเดียวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ ติดโน่นติดนี่จะทำอะไรก็ไม่ได้อะไรทำ ยังไงก็ไม่ได้ครับ มันน่าเบื่อนะครับ นายกรัฐมนตรีพูดอดีตนายกรัฐมนตรีพูดครับ เรื่องอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเงิน นะไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันคาสิโน นะครับ ผมถามเนี่ย ยังเปิดคาสิโนนี่ครับ คาสิโนคอมเพล็กซ์นี่ฮะ ผมถามถ้าคุณมีไม่มีเงินคุณจะเข้าไปไหม คุณไปให้เล่นไฮโลแถวบ้านเนี่ยครับไม่มีเงินเข้าไปอยู่ในวงเขาแต่เขาถีบออกมานะ นะครับ คือคนที่มันชอบเล่นจริงๆอย่างสนามมวยสนามไก่เนี่ยครับมันก็ห้ามไม่ได้หรอก แต่ถ้าทำยังไงให้มันถูกกฎหมายครับเสียภาษีเข้ารัฐ ควบคุมง่ายครับ ไม่ต้องแอบเล่นไม่ต้อง ไปซุก ในซอกในซอยในตึกนะครับแล้วให้พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนี่ครับ ไปหากิน นะ บ่อนคอร์รัปชัน นะครับ ได้มาซึ่งเงินสกปรกครับ คนดีๆนะครับพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้หรอกครับ ก็ผู้มีอำนาจทั้งนั้นแหละที่ได้ครับนะครับก็ทำให้มันถูกกฎหมายซะครับเพราะทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะในซอยไหนก็แล้วแต่ครับ นะครับ แม้แต่กระต๊อบของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเองครับมีหมดนะครับโพยหวยโพยบอลมีหมดครับ เขาขายกันอย่างนั้นเลยครับแล้วทำไมไม่ตีเข้าระบบครับเอาภาษีมาพัฒนาประเทศล่ะครับ นะครับ มันเป็นหนักใครครับหรือใครเสียประโยชน์อยู่ตอนนี้ครับที่มาตีมาฆ่าอยู่ตอนนี้ นะฮะ ผมเข้าใจแล้วครับว่า ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธกับเมืองพุทธของเราเนี่ยครับ เออ ผมไปต่างประเทศก็เยอะแยะครับไปศรีลังกาไป ลาวไปเขมรครับ เขาเคร่งกว่าเราอีก นะครับเขาเคร่งกว่าเราอีก และบ้านเมืองเขาครับเขาก็มีคาสิโน เอาเงินภาษีมาพัฒนาประเทศในส่วนหนึ่งครับ คือบ้านเรามันรั่วไหลไปเยอะครับ แล้วคุณบอกว่าภาษีบาปครับแล้วคุณปล่อยเบียร์ปล่อยเหล้าปล่อยบุหรี่ เต็มบ้านเต็มเมืองครับแล้วปล่อยออกมาครับอย่างกัญชาอย่างเงี้ย ใบกระท่อมอย่างเงี้ย เป็นสิ่งเสพติดไหมล่ะ นะฮะ คุณบอกคุณเป็นเมืองพุทธอ่ะ มันมอเมากันอย่างนี้ครับ ยังไงเสียครับเราก็เอาประโยชน์จากตรงนี้ครับที่มันเสียอยู่แล้วครับ เอามาพัฒนาประเทศไม่ดีเลยครับ อย่ามาตอแหลเลยบอกว่านี่เมืองพุทธครับไม่อยากเอาเงินบาปมาครับ เงินบาปตรงไหนล่ะครับ นะฮะทำให้มันถูกต้องซะครับลาสเวกัสเขาก็มี นะครับ ฮ่องกงเขาก็มีสิงคโปร์เขาก็มีครับ และบ้านเราเนี่ยบ้านเดียวเนี่ยครับที่อ้างกันจริงๆเนี่ยครับอ้างกันจังแล้วว่าเป็นเมืองพุทธนะครับ ผมว่าตอแหลมากกว่าครับ นะครับจะทำอะไรก็ไม่ได้ครับ ก็ผู้มีอำนาจ อยากได้ส่วนนี้ครับ มาแบ่งสรรปันส่วนกันครับ หลายคนพูดนะนะครับบอกว่ามันเป็นวงกร วงจรอุบาทครับเนี่ย เห็นไหม พูดถึงกับโยนขี้ใส่นักการเมืองอย่างเดียวครับนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวครับเนี่ย แล้วนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวครับผมเห็นตอนนี้ครับ ไปลุมทึ่งอยากเป็นนักการเมืองอยู่ตอนนี้ครับนั่นหมายความว่าไงครับคุณก็ใฝ่ฝันหาครับคุณจะหาโอกาสคุณจะหา ช่วงระยะเวลาสอดแทรกเข้าไปเป็นนักการเมืองเช่นเดียวกันครับ ถ้าเขาบอกคุณชั่วเขาถ้าเขาบอกถ้าคุณบอกว่าเขาชั่วคุณก็คงไม่เลวน้อยกว่าเขาหรอกครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เอากันเบาๆหน่อยวันนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ